ขับรถมาจากกกอกนะฮะประมาณเกือบ3 กิโลนะครับ ช่วงนี้ต้องขับ มาแถวนี้นะฮะทุกวันเพราะว่าเสาสัญญาณนั้นอยู่ตรงสามแยกเตางอยบ้านโกนบุญนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นร้านเก่านะของลุงพลนั่นเองที่ลุงพลเคยขาย
ตรงหน้านี่เป็นอะไร
ไก่ย่างครับชื่อร้านไก่ย่างนายพล
ตรงนี้ได้ยินไหมสาธุ
นี่นะตาสามแยกเตางอยตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้คือป่าช้าคุณลุงบอก
อ๋อเหรอฮะ
สาธุค่ะตรงโน้นก็เป็นป่าช้าข้างหน้าข้างหลัง
โอ้ นี่ครับผมเสาสัญญาณนะฮะทั้งของ True และ AIS อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องขับรถมา
วันที่เอาไข่
ที่บ้านนะฮะป้าคำสายตรงนี้แหละครับเพื่อมาอัพคลิปนะครับเพราะว่าที่อื่นนั้นสัญญาณไม่ดีเลยนะครับ เป็น สิ่งที่ยูทูบเบอร์นั้นเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะฮะเวลาไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปนะฮะอัพคลิปนะฮะคือไลฟ์สดอาจจะมีปัญหาน้อยกว่าอัพคลิปนะครับ เห็นไหมฮะเสาสัญญาณเห็นไหมฮะชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับ แถวนี้ก็คือเนี่ยฮะเขตบ้านป้าคำใสนะครับซึ่ง
ใช่หมดเลยนะ
มีนะชิดปากแปรและพี่อ๋อ DIY นะครับ มาเช่าอยู่ที่นี่ครับผม เช่ารายเดือน
ชิดอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งซ้ายพี่อ๋ออยู่ฝั่งนี้
แล้วเมื่อเช้าเอาน้ำให้พี่อ๋อเนี่ย เพราะว่าจะได้ถ่ายเห็นสัญญาเห็นนั่นด้วยเห็น อะไรสวัสดีค่ะน้องจันอยากกินแกงแคจังเลยเหรอคะคุณรัก โอ้ มาว่างมา
ถึงแล้วนะครับผม เสาสัญญาณสูงเสียดฟ้า จะใช้เครือข่ายไหนดี นี่นะครับ ไม่ใช่แค่ เสาสัญญาณอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ยังมีวิวที่สวยงามนะครับ วิวหลักล้านหลังบ้านป้าคำใสนะทุกคนนะครับ นู่นฮะสวยมาก สวยจริงๆครับผมมองไปทางไหนก็เห็นภูเขานะครับ รายล้อมมีต้นไม้ใบหญ้า ที่สำคัญคือมีสัญญาณให้เรานะ อัพคลิปนะฮะ ปอด ปกติเราอัพคลิปนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกแล้วก็คลิปหนึ่งครับถ้าความยาว5 นาที มันก็อัพคลิปประมาณ5 นาทีนะครับแต่ช่วงนี้นะฮะ5 นาทีอัพคลิป1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ใจจะขาดแล้วเอ้ยต้องมาที่นี่นะครับ พี่เสือขอนะฮะอัพคลิปก่อนนะครับทุกท่านนะครับ เจอกันในไลฟ์สด แล้วก็ คลิปต่อไปฝากดูไลค์ดูฝากไลค์แล้วก็ส่งข้อความดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นะฮะ แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับผม